ปลาก็ชอบกิน แต่ถ้าอยากกินให้มากินผม
เอ้ย ยังยัง ฮะ
เดี๋ยวมันกระโดดขึ้น
ใส่ล่ะ ปลาหยัง
มาดู
ปลาดุก ใส่บ่เห็นใส่ล่ะ
เมื่อกี้มันโดดขึ้นมาเนี่ยนั่นน่ะมันลงมาแล้วนั่นไงนั่นไง
โอ้โอ้นั่นนั่นนั่นไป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  ไปเร็วเร็วเร็ว
ไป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 
ไปไปไปโอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ยลงไปแล้วลงไปแล้ว คอบอกคอ
เมื่อกี้เจอปลาช่อนแต่มันไม่ทัน
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
แฟนครับ แฟนเพจ
ออนซอนเดย์
วิ แฟนครับแฟนเพจ
ออนซอน
ของ ของอิหยังก็
ของออนซอนเดย์กันดั้ม
ก็สอนวันเดย์
ออนซอนดีเด้อครับเด้อ
กันด้วย
มื้อนี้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 พวกเขาสิไปไสเกาะ
ไอ้จับปลา
ไปจับปลา
จับปลาสาไผ
สาตะบือ
จับตะเบอร์
โอ้ย สิไปจับปลาสาพ่อใหญ่เบ้อครับ
ถ้าอยากฉลาดให้กินปลาถ้าปวดขาให้มาหาผม เขาจะสูบจากบ่อนี้ไปบ่อนู้น ถ้าบ่อถ้า ถ้าบ่อนี้สูบไปหมดอะ เราได้
ได้กินปลาขอแน่
เราได้ปลาแน่ ปลาเยอะ
ได้กินปลาขอแน่นอ
ได้กินปลาขอต้มแน่เลย
น
โอ้ย เจอแล้วเจอแล้ว สอนรองเท้าสอนรองเท้าโอ้ยโอ้ยขอยิงขอยิง โอ้ยโอ้ยไปไปเร็ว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 ไป โอ้ยเอ้ยเอาเอาเอาเร็วเร็ว เอ้ยโซเลยโซเลยปาก โซเลยโซเลย
ไปถอดรองเท้าไหม
ไอ้ออกใจครับออกใจ
เลยพ่อไปจากที่โต
เอาไปจากไหนแน่ดิหน่อย มีความรู้สึกจังไง รู้จับปลาครั้งแรกเอ้า ว่าเบิ้ง
ได้หอยยักษ์
ฮะ
หอย
อะไรพี่ยิบยิบ
สนุก
ฮะ
สนุก
ไอ้อ้วนล่ะ
สนุกสนุก พ่อพ่อกระดับจะบอกอะไร กระดับไม่ใช่สายลุยแต่กระดับเป็นสายซุ่มดู